หลุมปลูกนี่ครับช่วงหน้าแล้งก็ประมาณนี้ จริงๆ หลุมตรงนี้เนี่ยเราต้องการที่จะขุดหลุมให้มันลึก 50 เซนกว้าง 50 เซนนะครับ พอดีผมจ้างให้เขาขุดหลุมละ 15 บาทนะครับพี่น้อง อันนี้คือเราพอผมผสมปุ๋ยเนี่ยผมมาเทแกลบดำผสมปุ๋ยเอามาเทเนี่ยแล้วมันหลายหลุม พอเราเทแล้วเนี่ยมันใช้เวลานาน ทีนี้ผมก็เลยคิดว่าถ้างั้นเราก็เทเพียงแค่เล็กน้อย เท่าที่เราจะสามารถถมหน่อกล้วยได้นะครับ สามารถถมหน่อได้เล็กน้อยเพื่อให้รากเขาออก พอหลังจากนั้นเนี่ยพอรากเขาออกแล้วก็แตกยอดแตกใบแล้วเนี่ยเราค่อยเอาแกลบดำหรือว่าเศษขี้เถ้าเศษปุ๋ยหรืออะไรต่างๆเนี่ยเอามาคลุกเคล้าทีละเล็กน้อยนะครับ ก็คืออาจจะ 2 สัปดาห์ต่อ 1 ครั้ง 1 เดือนเนี่ยผสมปุ๋ยเล็กน้อยเดือนละ 2 ครั้งโดยประมาณนี้นะครับ ผมก็ตั้งใจว่าจะทำอย่างนั้นนะครับ นี่เห็นไหมทีนี้ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือเราสามารถรดน้ำเติมลงไปเนี่ยในช่วงหน้าแล้งซึ่งมันอยู่ห่างไกลน้ำเราสามารถรดน้ำครั้งเดียวเนี่ยสามารถอยู่ได้เป็นอาทิตย์เป็นสัปดาห์นะครับพี่น้อง